เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก History of Universe อัศวินผู้ไม่มีหัว หากใครที่ชื่นชอบตำนานพื้นบ้าน ในเรื่องของสิ่งลึกลับ น่าจะเคยรู้จักกับอัศวินที่ไม่มีหัวอยู่บนบ่า อย่าง Dullahan แน่นอน โดยเริ่มแรกนั้น Dullahan ถือว่าเป็นตำนานที่เล่าขาน มาจากประเทศไอร์แลนด์ ซึ่งถือว่าเป็นตำนานที่โด่งดังอย่างมากในทวีปยุโรป จนถึงขั้นที่มีการนำมาเล่าเป็นนิทานพื้นบ้านอยู่เสมอ อีกทั้งตำนานนี้ยังถูกสร้างขึ้นมาในรูปของภาพยนตร์ โดยเชื่อว่าตำนานนี้สร้างขึ้นเพื่อให้เหล่าบรรดาผู้ที่ชื่นชอบ หรือที่ชอบเดินทางในที่รกร้าง เกิดความกลัวเสียมากกว่า เพราะหากคนใดที่ได้เจอกับ Dullahan แล้วล่ะก็ จะไม่มีทางรอดพ้นจากคมหอกและคมดาบที่จะตามติดเพื่อพรากชีวิตไปจนกว่าผู้ที่พบเห็นจะสิ้นลมหายใจ และนอกจากนี้ว่ากันว่า Dullahan ไม่ได้มีเพียงแค่หอกและดาบเท่านั้น ในบางตำนานระบุว่ามีอาวุธอย่างเช่น แส้และขวานอีกด้วย Dullahan นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตำนานที่เล่าขานอยู่บนประเทศไอร์แลนด์เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างในประเทศอังกฤษที่มีการนำตำนานนี้มาเผยแพร่ภายในประเทศ โดยในอังกฤษนั้นจะระบุว่า Dullahan จะนั่งรถม้าสีน้ำเงิน บางก็ว่าสีดำบ้าง แตกต่างตามคำบอกเล่าของแต่ละพื้นบ้านไป โดยความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับอัศวินไร้หัวผู้นี้ก็คือ Dullahan นั้นเปรียบเสมือนภูตผู้มาทวงวิญญาณของผู้ที่ได้ยินเสียงเรียกหา เพื่อบ่งบอกผู้นั้นว่าจะต้องถึงฆาตแล้วนั่นเอง โดยลักษณะที่เหมือนๆกันของ Dullahan นั้นจะเป็นอัศวินที่ไร้หัวจะมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ได้ยินกังวาน ในมือขวาถืออาวุธคู่ใจโดยเฉพาะดาบ ส่วนมือซ้ายจะคอยหิ้วหัวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว แต่อย่างที่บอกว่าตำนานของอัศวินหัวขาดนั้นถูกเล่าต่อกันมาตั้งแต่โบราณ ดังนั้นไม่ว่าจะถูกเล่าออกมาในรูปแบบใด อย่างท้ายที่สุดมันก็คืออัศวินแห่งความตาย เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ